ที่จะคุยกันครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็ท่านก็จะเป็นคุณนพนะครับ เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นพกำลังตามมา
ตามมานะครับ
ฮะ
โอเค วันนี้
อ่า
แน่นอน topic hot
วันนี้วันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับที่จัดรายการกับพี่วอน แสดงว่ามันต้องเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะฮะ
<laughs> ใช่ สามคนอยู่ด้วยกันเลย
ฮะ ซึ่งก็ทุกท่านคงทราบเมื่อวานมีข่าวใหญ่ของเรื่องนายกนะฮะเดี๋ยวพี่นพคงจะมาให้คอมเมนต์ต่อเดี๋ยวผมขอเล่าวิวก่อนว่าเออเรามองยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ
ใช่ ครับผม
แล้วก็เหมือนเดิมสไลด์มันอาจจะเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมจะเล่าเอ่อเป็นภาษาไทยให้ฟังนะโทษทีก็ทุกท่านคงทราบเมื่อวานคุณเอ่อคุณนายกเศรษฐาก็หลุดออกจากตำแหน่งนะฮะศาลตัดสิน ห้าสี่ ว่าเอ่อคุณเศรษฐาเนี่ยผิดจริยธรรมร้ายแรงต้องหลุดออกจากตำแหน่งไปแล้วก็เอ่อ cabinet ทุกคนก็จะออกจากตำแหน่งไปด้วยนะฮะทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือเราต้องเลือกนายกใหม่นายกใหม่เนี่ยจะต้องเป็นคนที่อยู่ในแคนดิเดตที่พรรคการเมืองเนี่ยเคยให้ชื่อไว้ตอนเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วนะฮะซึ่งตอนนี้แคนดิเดตนายกใหม่เนี่ยที่ยังพอเป็นไปได้เนี่ยก็คือจะต้องแบบอยู่ในแคนดิเดตด้วยแล้วก็พรรคเนี่ยต้องได้เสียงไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยคือ ยี่สิบห้า ที่ด้วยเนี่ยก็มีอยู่แค่เจ็ดคนนี้ฮะเจ็ดคนเนี้ยเอ่อก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนของพรรคร่วมรัฐบาลอาจจะมีแค่ประชาธิปัตย์คนเดียว ที่ที่ยังเป็นฝ่ายค้านอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นคนก็ต้องคิดว่าอ่ะมันก็คงจะอยู่ในในคนที่อยู่ฝั่งพรรคร่วมในรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยแหละครับ ซึ่งเอ่อ <coughs> เมื่อเมื่อเมื่อคืนมีมีข่าวบอกว่า พรรค พรรคเพื่อไทยเขาจะเอ่อเขาขอให้สภาเนี่ยเปิดประชุมด่วนวันพรุ่งนี้วันที่สิบหกนะฮะแล้วก็จะเลือกนายกกันใหม่พรุ่งนี้เลยนะครับแล้วก็พรรคตามข่าวนะพรรคเพื่อไทยบอกว่าเขาจะเสนอคุณชัยเกษมขึ้นมาเป็นนายกนะฮะแล้วก็จะเอ่อ ก็จะให้โหวตในวันพรุ่งนี้แล้วก็จะได้นายกใหม่ไปเลยนะครับอันเนี้ยถ้าถามวิวผมนะผมไม่แน่ใจว่าทั้งพี่นพทั้งพี่ มนชัยเห็นด้วยหรือเปล่านะฮะผมก็คิดว่าก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะที่จะได้หรือหรือเปล่าว่าจะได้เป็นนายกวันวันศุกร์วันศุกร์นี้หรือเปล่านะครับข้อแรกก็คือผมคิดว่ารูปเนี้ยน่าจะเห็นได้ได้ได้ชัด ผมคิดว่า ตอนเนี้ยคนที่จะตัดสินว่าใครจะได้เป็นนายกเนี่ยดูเหมือนจะเป็นพรรคภูมิใจไทยถ้าดูจากพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันเนี่ยมีเสียงรวมกันสามร้อยสิบห้าเนี่ยภูมิใจไทยมีเจ็ดสิบเอ็ดเอ่อถ้าจะต้องโหวตนายกให้ผ่านเนี่ยจะต้องมีเสียงผมเข้าใจว่าสองร้อยสี่สิบแปดเพราะตอนนี้สภาไม่มันไม่เต็มแบบเอ่อห้าร้อยคนนะต้องมีใช้ใช้ครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าภูมิใจไทยไม่โหวตให้เนี่ยเสียงอาจจะไม่ถึงแล้วก็ภูมิใจไทยก็สามารถสวิตช์ไปที่พรรคร่วมฝ่ายค้านแล้วก็เอ่อเอามาเป็นรัฐบาลก็สามารถทำได้เพราะเจ็ดสิบเอ็ดบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าของฝ่ายค้านเนี่ยก็ก็เพียงพอที่จะเลือกนายกได้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้น ดูจากภาพแบบนี้ผมคิดว่าพรรคภูมิใจไทยอาจจะมีโอกาสที่ใช้โอกาสนี้ในการที่จะเรียกร้องเอ่อ เอ่อสิทธิประโยชน์ทางการเมืองเรียกร้องอำนาจทางการเมืองเพิ่มมากขึ้นได้นะฮะเพราะฉะนั้นการที่พรรคเพื่อไทยอยากจะเปิดสภาให้เร็วเนี่ยผมคิดว่ามันก็บอกอะไรสองอย่างอย่างแรกก็คือเขาอยากเป็น เขาอยากให้นายกเนี่ยเป็นพรรคของเขาต่ออย่างที่สองคือเขาก็ต้องรู้ตัวแล้วว่าถ้ายิ่งใช้เวลาผ่านไปนานมากขึ้นเนี่ย power มันก็จะไปยิ่งมันยิ่งไปสู่คนอื่นมากขึ้นก็คือพรรคอื่นก็ใช้โอกาสในการต่อรองมากขึ้นเพราะฉะนั้นต้องปิดเกมให้เร็วเหมือนที่ก้าวไกลทำอาทิตย์ที่แล้วฮะคือแบบยุบปุ๊บก็เรียกสสมาเซ็นเพื่อจะไปพรรคใหม่เลยเพื่อกันไม่ให้แบบมีงูเห่าไปที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเอ่อพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าพรรคร่วมอื่นก็ต้องเห็นภาพเหมือนกันนี่แหละเพราะฉะนั้นก็น่าจะ ต้องมีการแบบไม่รู้เหมือนกันงอแงนิดหนึ่งอยากจะเอ่อยังไม่เลื่อนยังไม่เลือกดีไหมขอคุยกันก่อนอะไรเงี้ยผมคิดว่าก็ก็น่าจะมีโอกาสเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเอ่อผมส่วนตัวผมลึกๆผมยังเชื่ออยู่ว่าพรุ่งนี้อาจจะมีโอกาสเหมือนกันที่เราอาจจะยังไม่ได้นายกใหม่ต้องใช้เวลาอีกอีกสักพักหนึ่งนะฮะ เอ่อ ถามว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้น scenario ที่เรามองเนี่ยเรามองยังไงนะผมคิดว่ามีอยู่สามอันเอ่อที่ที่ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละอันแรกก็คือพรรคร่วมสุดท้ายแล้วก็ต้องตกลงต่อรองกันไปต่อรองกันมาสุดท้ายก็ตกลงกันได้แล้วก็เลือกนายกมาสักคนซึ่งก็อาจจะเป็นคนจากพรรคเพื่อไทยหรืออาจจะเป็นคนจากพรรคร่วมหรืออย่างคุณอนุทินอะไรเงี้ยเป็นต้นนะฮะอันที่สองก็คือพรรคก้าวไกลเอ่อ เมื่อกี้ลืมบอก scenario แรกเนี่ยผมคิดว่าโอกาสเกิดเนี่ยอันน่าสูงมาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ scenario ที่สองก็คือพรรคก้าวไกลเนี่ยกลับมาเป็นรัฐบาลก็คืออย่างภูมิใจไทยไปร่วมกับเอ่อพรรคก้าวไกลขอชวนกันมาตั้งรัฐบาลกันหรือเพื่อไทยสุดท้ายแล้วกลับไปหาก้าวไกลแล้วกลับมาตั้งรัฐบาลกันซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นไปได้นะฮะแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นก็นายกก็จะมาจากพรรคที่ไปตกลงกับก้าวไกลได้หรือก้าวไกลยอมมาจัดตั้งรัฐบาลด้วยนะฮะเพราะว่าตอนนี้พรรคก้าวไกลไม่ไม่มีแคนดิเดตนายกแล้วคุณพิธาเพิ่งโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนายกก็จะต้องมาจากพรรคที่สามารถจูงใจก้าวไกลได้สำเร็จก็ไม่เพื่อไทยก็คือคุณแพทองธารกับคุณชัยเกษมหรือไม่ก็คุณอนุทินของพรรคภูมิใจไทยนะซึ่งทำไม scenario เนี้ยแคนดิเดตคนอื่นน่าจะยากเพราะว่าก้าวไกลคงคงจะไม่จับกับรวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็คือตกลงกันไม่ได้เจรจากันไม่ได้เพื่อไทยตัดสินใจยุบสภาเลยเลือกตั้งกันใหม่เลยซึ่งอันนี้ผมว่าก็มีโอกาสแต่ว่าน่าจะน้อยมากเพราะว่าถ้ายุบนะพรรคร่วมทุกคนก็คงจะเห็นเหมือนกันนะว่าอาจจะแพ้การเลือกตั้งเพราะฉะนั้น ตกลงกันให้ได้ดีกว่าปล่อยให้เพื่อไทยยุบสภาไปนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าโอกาสเนี้ยน่าจะค่อนข้างน้อยครับ ทีนี้มุมมองของของเศรษฐกิจของตลาดอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่า policy ทั้งหมดเนี่ยน่าจะต้องมานั่งต้องมานั่งพิจารณาใหม่ต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่หรืออาจจะต้องตัดสินใจว่าเอ๊ะจะไปต่อหรือเปล่านะฮะโดยเฉพาะยิ่งมาตรการที่คนคิดเยอะๆเนี่ยคือเรื่อง Digital Wallet เนี่ยนึกสภาพว่าเคสของคุณเศรษฐาเนี่ยดูมันไม่น่าจะแบบมีปัญหาขนาดนั้นขอไปดูถามกฤษฎีกาแล้วกฤษฎีกาว่าทำได้เหมือนดูมาแล้วว่าในแง่กฎหมายเนี่ยมันมันน่าจะทำได้นะฮะยังยังพลาดแล้วก็หลุดไป ถ้า Digital Wallet เนี่ยซึ่งมีคนท้วงเยอะในแง่กฎหมายหลายข้อ เช่นใช้เงินธกสได้หรือเปล่า ใช้งบเหลื่อมปีได้หรือเปล่า โปรเจกต์เดียวกันใช้งบปีสองทั้งสองปีเนี่ยได้หรือเปล่า ถ้าเกิดสมมุติยืนยันจะทำออกมาแล้วมีคนไปยื่นฟ้องแล้วสุดท้ายศาลตัดสินว่าผิดจริงนะ ผมว่าเพื่อไทยจะยิ่งตกที่นั่งลำบากมากขึ้น เพราะฉะนั้นอย่างน้อยอย่างน้อยนะ ผมว่าเขาต้องกลับมานั่งคิดใหม่ว่า เอายังไงก็ได้ให้ถ้าจะทำต่อเนี่ยต้องให้ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้ปีนี้ผมคิดว่าณวันนี้ผมคิดว่าน่าจะน้อยแล้ว เพื่อไทยถ้าสุดท้ายแล้วนายกมาจากฝั่งเพื่อไทยจริง ผมว่าเขาคงจะเอ่อเขาคงจะ ไปต่อแหละ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาดูในแง่กฎหมายอีกพักหนึ่งนะครับ อันอื่นเนี่ยผมคิดว่าที่เราคุยๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสไม่ได้ไปต่อ เช่น Entertainment Complex เนี่ยภูมิใจไทยเขาบอกวันเมื่อสองวันที่แล้วเองนะฮะว่าเขาไม่สนับสนุนโปรเจกต์นี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่าไม่ได้ไปต่อแน่ๆเพราะว่า ภูมิใจไทยก็ power จะเยอะขึ้นอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ฮะ Land Bridge เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่า แต่ก็มันก็ยังเป็นอยู่แค่ในกระดาษอยู่นะฮะก็คงใช้เวลาอยู่นานอยู่ดี วายุภักษ์เนี่ยมาพร้อมกับ คุณพิชัยที่เป็นรัฐมนตรีคลัง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอคุณพิชัยไม่อยู่แล้วเนี่ย รัฐบาลจะทำโปรเจกต์นี้ต่อหรือเปล่านะฮะก็อาจจะมีความเสี่ยงเหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดูต่อไป อันเนี้ยผมคิดว่า implication อันแรกเนี่ยที่จะที่จะกระทบกับตลาดนักเอ่อนักลงทุนอย่างเราเนี่ยก็คือเรื่องเศรษฐกิจนะฮะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมเล่าให้ฟังมาตลอดเลยว่าเดี๋ยวรัฐบาลใหม่เข้ามา approve มาตรการเอ่อพรบงบมาแล้วเนี่ย capital spending คือรายจ่ายภาครัฐเนี่ยมันจะกระโดดขึ้นมา ซึ่งมันกระโดดได้รูปกว่ามือนะมันกระโดดจริงๆครับเดือนเมษแต่มันกระโดดได้เดือนเดียวเดือน June เนี่ยมันกลับมาลงมาที่เดิมอีกรอบ ถามว่าทำไมมันลงมาที่เดิมเนี่ยเป็นเพราะว่าตอนปลายเดือนพฤษภาเนี่ยสี่สิบสวเนี่ยเขาไปยื่นฟ้องคุณเศรษฐา แล้วก็พอยื่นฟ้องคุณเศรษฐาปุ๊บเนี่ยดูจากรูปเนี่ยเห็นชัดเจนเลยคือข้าราชการเนี่ยไม่อยากจ่ายตังค์เลย ไม่รู้ว่าอีกเดือนหนึ่งนายนายกจะเป็นใครหรือนายเขาจะเป็นใครนะแล้วถ้าใช้ไปแล้วเขาจะ happy หรือเปล่า แล้วก็ดังนั้นตอนนี้นายกไม่อยู่แล้วเนี่ยไอ้รายจ่ายภาครัฐที่คิดว่าจะมาเนี่ยผมว่าตอนนี้มีโอกาสเหมือนกันที่มันอาจจะแบบไม่ไม่ได้มาหรือมาน้อยกว่าที่คาดเยอะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจเนี่ยมีdownside ค่อนข้างเยอะที่ผมไม่รู้ว่าพี่มดเอ่อพี่มนชัยกับพี่นพจะเห็นด้วยหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าเศรษฐกิจครึ่งหลังเนี่ยมีความเสี่ยงขาลงเนี่ยเยอะขึ้นมากกว่าที่เคยคาดไว้เดิมที่เราคิดว่าครึ่งหลังมันจะฟื้นจะฟื้นเนี่ยมันเริ่มอาจจะไม่ฟื้นเลยก็ได้นะฮะและถ้าอย่างนั้นสิ่งที่จะตามมาก็คือแบงก์ชาติอาจจะต้องเปลี่ยนใจอาจจะกลับมา cut ดอกเบี้ยถ้าดูจากใน statement ของเขารอบล่าสุดนะเขาเขียนไว้ชัดเจนเหมือนกันว่าเขาจะจับตา พัฒนาการทางเศรษฐกิจอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องมาตรการภาครัฐนะฮะถ้าเป็นทรงเนี้ยมาตรการภาครัฐอาจจะไม่ออกมาเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจอาจจะไม่ฟื้นและเขาอาจจะโดนบังคับให้ต้องตัดสินใจกลับมาลดดอกเบี้ยและถ้าลดดอกเบี้ยเนี่ยผมคิดว่าเขาจะทำเร็วด้วยอาจจะเห็นตั้งแต่แบบปลายปีนี้เลยนะครับ ดังนั้นก็จะมีผลกระทบกับ sector ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะยิ่งคนที่โดนหนักสุดก็จะเป็นแบงก์เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวคงจะไปถามวิวท่านอื่น แต่ถ้าถามวิวผมหุ้นที่น่าจะถูก list ได้รับผลกระทบเชิงลบเนี่ยผมคิดว่า commerce เนี่ยจะเป็นคนแรกที่โดนกระทบนะฮะเพราะว่า คิดว่าจะมีดิจิตอลคิดว่าครึ่งหลังจะฟื้น แล้วก็สุดท้ายไม่ฟื้นเนี่ยคนที่ขึ้นมาเพราะว่า sentiment อันนี้ก็จะต้องกลับไปที่เดิมนะไม่ว่าจะเป็น ซี พี โอ ซี พี Extra บี เจ ซี Global Do Home อันนี้โดนหมด เอ่อแบงก์ก็จะโดนกระทบเหมือนกันว่าถ้าดอกเบี้ยเอ่อ cut แล้วเศรษฐกิจไม่ฟื้นเนี่ย เอ็น พี แอล ก็จะกระโดดขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นแบงก์จะโดนสองช็อตนะฮะก็คือ เค ที บี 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 แอล K-Bank เอส ซี บี แบงก์ใหญ่เนี่ยผมว่าน่าน่าจะโดนกันทั้งหมดนะฮะก็แต่หุ้นแบงก์มันลงมาระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะแบบมีdownside ไม่ได้ลึกจากตรงนี้เหมือนกันนะฮะ Finance ไหนๆพูดพูดต่อเลย Finance อาจจะโดนแค่ช็อตเดียวคือโดนเรื่อง เอ็น พี แอล ดอกเบี้ยขาลงเนี่ยจะ benefit เขาแต่ผมก็คิดว่า สอง อันเนี่ยมันอาจจะแบบ balance balance แต่ว่า เอ็น พี แอล มันอาจจะดูจะมีความเสี่ยงมากขึ้น ก็อาจทำให้หุ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย perform เท่าไหร่นะครับ Utility ก็อาจจะโดนรับผลกระทบบ้าง เพราะว่าไอ้แผน พี ดี พี ที่เหมือนจะกำลังจะผ่านรัฐบาลเนี่ยก็ดูเหมือนจะต้องอาจจะต้องเลื่อนออกไปหรือเปล่านะฮะแต่ผมคิดว่าแผน พี ดี พี เนี่ยไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลเนี่ยสุดท้ายก็ต้องทำอยู่ดี เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นแค่short term คนที่โดนกระทบก็อาจจะเป็นคนที่หวังว่าจะได้เยอะๆ อย่าง Gulf เนี่ยฮะแต่ผมคิดว่า Gulf เนี่ยสุดท้ายก็น่าจะได้อยู่ดี ถ้าหุ้นลงมาผมว่าผมว่าน่าสนใจ หุ้นมีคนเสียก็ต้องมีคนได้ คนได้เนี่ยผมคิดว่าหุ้น dividend เนี่ยน่าจะยิ่งได้รับความสนใจมากขึ้น เพราะว่าถ้าดอกเบี้ยขาลง แล้วก็รัฐบาลไม่ทำดิจิทัลแล้วเนี่ยงบการคลังก็จะดีขึ้นฐานะการคลังก็จะดีขึ้น ดอกเบี้ย long term มันก็จะลงมาได้อีกนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณหุ้นที่ให้ dividend สูงหุ้นที่เกี่ยวกับดอกเบี้ยเนี่ยผมว่าน่าจะได้ประโยชน์อย่าง utility อย่าง EGCO อย่างเงี้ยผมว่าได้ประโยชน์เอ่อ property เอ พี อย่างเงี้ยผมว่าน่าน่าจะได้ประโยชน์นะฮะจริง property ผมว่าหลายตัวเนี่ยได้ได้ได้ประโยชน์หลายคน ถ้าแบงก์ชาติ cut ดอกเนี่ยผมว่าขึ้นทั้ง sector เหมือนกันนะฮะ oil retailer ก็อาจจะได้บ้างนะ เพราะว่าตอนนี้มาตรการพลังงานเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมี negative เยอะ แต่ว่าพอรัฐบาลไม่อยู่เนี่ยไอ้ negative ที่ต้องทำต้องทำเนี่ยมันอาจจะแบบช้าๆไปบ้างก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะ benefit ช่วงสั้นบ้างนะฮะ โอ อาร์ พี ที จี อย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็น trading สั้นๆ จริงๆ เพราะว่ารัฐบาลใหม่เข้ามาปุ๊บ ก็น่าจะมาทำมาตรการที่มัน negative เหมือนเดิมนะฮะ สุดท้ายวิวของผมก่อนจะไปฟังท่านอื่นบ้างนะฮะผมคิดว่าอันแรก เอ่อเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยมันสะท้อนความเสี่ยงทางการเมืองของไทยเนี่ยว่าจริงๆมันใหญ่มากแล้วก็มันอาจจะเงียบๆไปแต่ว่ามันไม่ได้หายไปไหนแล้วมันจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฮะอันนี้มันทำให้ปัญหาการเมืองเนี่ยมันกลายเป็น long term เอ่อ problem ของประเทศไทยไปอีกนานเหมือนกับปัญหาอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่อง aging เรื่อง household debt อะไรพวกเนี้ยฮะ อันเนี้ยมันจะกดดันให้คนที่จะต้องมาสือถือหุ้น long term ประเทศไทยเนี่ยน่าจะไม่ค่อยอยากถือมากนักนะฮะแล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือพอปัญหาไทยมันเยอะปัญหาเศรษฐกิจมันเยอะเนี่ย เค้กของประเทศเนี่ยมันคงไม่ได้ขยายใหญ่ขึ้นมาก ดังนั้น โอกาสที่เซ็ตมันจะดีกันทั้งตลาดเนี่ย ผมว่ามันน่าจะน้อยลง
อืม
ด้วยเหตุนี้เวลาเราเป็นนักลงทุนเนี่ย เราเป็นนักลงทุนเลยเพราะรายย่อยเนี่ยเราไม่ได้ซื้อเซ็ตอยู่แล้วฮะเราซื้อหุ้น เพราะฉะนั้นต่อไปผมอยากจะให้โฟกัสเรื่อง stock selection มากขึ้น คือไม่ต้องสนใจหรอกว่าเซ็ตมันจะเป็นยังไงนะ มันจะลงมาแค่ไหนก็ปล่อยมันไป ขอแค่หุ้นที่เราเลือกเนี่ยมันยังโอเคอยู่ ซึ่งอันนี้ผมเล่าให้ฟังหลายรอบแล้วว่าปีที่แล้วเนี่ยเซ็ตลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่หุ้นร้อยตัวเป็นบวก ปีนี้เซ็ตลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์หุ้น สองร้อย ตัวเป็นบวก ขอแค่หุ้นที่เราถือเนี่ยเป็นบวกหรือลงไม่เยอะหรือให้ผลตอบแทนปันผลดีๆเนี่ยผมว่าเราก็น่าจะ happy แล้ว ซึ่งมันมีโอกาสเนี้ยอยู่ในอยู่ในตลาดค่อนข้างเยอะนะฮะ ในรายการเราก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ แล้วก็สุดท้ายเซ็ตพันห้าผมว่ามีdownside แล้วอาจจะไม่ถึงพันห้านะอาจจะมาเป็นพันสี่บวกลบอะไรเงี้ยครับแต่ว่า sector ที่ไม่ค่อยเกี่ยวเขามันน่าจะลงมาด้วยฮะอย่าง tourism อย่าง healthcare เนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสในการเข้าซื้อนะ healthcare เนี่ยหลายตัวผมยังชอบอยู่นะฮะแล้วก็คิดว่าการเมืองจะเป็นยังไงใครจะเป็นยังไงนะฝรั่งก็ต้องมารักษาตัวเมืองไทยอยู่ดีรายได้เขาก็น่าจะยังโอเคอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นก็หลายตัวผมว่าเป็นโอกาสในการสะสมได้ครับ
อืม ได้ อันนี้ก็เป็นมุมมองของคุณปุ๊กก่อนนะครับ
วิว ของผม
เดี๋ยวเรา
ถามพี่นพถามพี่นพบ้างดีกว่าพี่นพมีเตรียม
ได้
trading guide มาด้วยวันนี้นะฮะ
ครับ เดี๋ยวผมไปไปส่วน
ต่อไปเลย
ที่มันจะเป็น ยังไง
ต้องต้องต้องใช้อันนี้ไหมฮะ
ครับ อ่ะไปเลย
ขอเลื่อนมา
จะได้คลิกเอง <laughs> วันนี้จะเร็วๆหน่อยนะครับ
ใช่ใช่
วันนี้ไม่เพิ่งเตรียมกันเมื่อคืนเลยนะว่าสี่ทุ่มเช้านี้มาจัดรายการด้วยกันดีกว่า
ผมเริ่มที่คือพบนบครั้งก่อนเนี่ยผมบอกว่าเออผมรอดูเรื่องของการประกาศผลประกอบการ
อืม
แล้วก็รวมถึงเรื่องของการเมืองนะครับเอ่อเรื่องของการประกาศผลประกอบการเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าออกมาดีนะ เพราะว่าเติบโต ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ลดลงเล็กน้อยนะครับ ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter เอ่อตลาด เอ็ม เอ ไอ นี่ก็เติบโตดีดีมากเลยก้าวกระโดดเลย หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ลดลง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter การลดลงของ quarter on quarter เนี่ยเป็นปัจจัยฤดูฤดูกาลเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมคิดว่า implication มันก็คือสัดส่วนนะครับ ก็คือถ้าเราดูเนี่ยผลประกอบการมันดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้แต่สัดส่วนถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตามคาดเนี่ยประมาณ ยี่สิบเก้า แล้วก็ต่ำกว่าคาด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเราไปดูในเรื่องของประมาณการของ SET อี พี เอส ปีนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันถูกหั่นลงมาทุกเดือนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยแล้วก็ประกอบกับไอตัว
อืม
SET Target เนี่ยก็ปรับลงมาต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้เนี่ยตลาดก็คาดการไว้ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย จุดรู้สึกสิ้นปีนี้ของเราเนี่ยอันนี้ SET Target นี่เป็น สิบสอง เดือนล่วงหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ของเราเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ก็มีความเสี่ยงในเรื่องของที่ประมาณการกำไรเนี่ยอาจจะถูกปรับลง แล้วก็ทำให้ตัว SET Target เนี่ยปรับลงด้วยนะครับในส่วนของเรื่องการเมืองเนี่ยผมอยากจะแตะในเรื่องของตัว การคาดการณ์นะครับ ก็มันมี ห้า ขั้นตอนสำคัญนะครับ หลังจากนี้ ขั้นตอนแรกคือการประชุมสภาเพื่อโหวตเลือกนายก
อืม
อันนี้เนี่ยก็เป็นไปตามขั้นตอนก็คาดว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังต้องจับตาว่าจะโหวตเลือกนายกได้เห็นหน้าเห็นรู้ชื่อนายกเลยหรือเปล่าวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ต้องติดตามกัน แต่ว่าขั้นตอนขั้นที่สองเนี่ยก็คือนายกเนี่ยก็ต้องรอโปรดเกล้าใช่ไหมครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็นายกรัฐมนตรีก็เดินหน้าจัดตั้งคณะรัฐมนตรี อันนี้จะมีการต่อรองมากขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงมีการตรวจคุณสมบัติเป็นขั้นตอนที่สามนะครับ แล้วก็นำขึ้นทูลเกล้าแล้วรอโปรดเกล้า หลังจากนั้นขั้นตอนที่สี่เนี่ยก็คือหลังจากการโปรดเกล้าแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการถวายสัตย์แล้วก็ต้องมีการแถลงนโยบายต่อสภา
อืม
ซึ่งภายใน สิบห้า วัน และขั้นตอนที่ห้าเนี่ยคือขั้นตอนสุดท้ายคือเราได้รัฐบาลที่มีอำนาจเต็มนะครับ คาดการณ์ไทม์ไลน์เนี่ยอยู่ข้างหลังนะครับ ผมคิดว่ามันจะใช้เวลาประมาณเป็นเดือนนะครับหนึ่งเดือนเต็มๆเนี่ยกว่าเราจะมีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องกระทบกับเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณในปีนี้อยู่แล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆนะครับ เพราะว่าเราเหลือสิงหาสิงหานี้ฝุ่นตลบเลยการเมือง
อืม
กันยาก็อยู่ในช่วงของการจัดตั้งรัฐบาลไม่มีใครมาเบิกจ่ายงบประมาณ รับรองจะเห็นภาพที่แบบว่าเศรษฐกิจก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดี แล้วก็อาจจะมีผลกระทบกับเรื่องของการจัดทำงบประมาณปีถัดไปด้วย เพราะว่ามันจะเริ่มใช้แล้ว ตุลาต้องเริ่มใช้แล้ว แต่กันยามันอาจจะมีความเสี่ยงตรงนี้
อืม ตอนนี้ยังไม่ผ่านสภาเลยใช่ไหม
ก็คือ เอ่อผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
ผ่านไปรอบผ่านไปรอบแค่
วาระหนึ่ง
อ๋อวาระหนึ่งไง
วาระหนึ่ง
อันนี้อยู่สองกับสามสองกับสามก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
อืม
คือตามคือมันมี คือสภามันมีอีเวนต์เยอะ
อืม
มันเลยทำให้อาจจะต้องมีแบบเรียกประชุมฉุกเฉินอะไรเงี้ย หลาย ๆ ครั้งก็อาจจะต้องติดตามว่ามันมันมันมีความเสี่ยงที่มันจะล่าช้า แต่มันคงไม่ได้ล่าช้าเหมือนครั้งก่อน
อืม
อาจจะเป็นแบบหลักเดือนมากกว่าครับผม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะพูดถึงครับผม
แต่เมื่อกี้เคสของนบนี่คือ จบเร็วนะในความหมายคือทุกอย่างตกลงกันได้เร็วเดือนนี้เห็นชื่อนายกละ
ใช่
ซึ่งซึ่งถ้าไม่เกิดนี่มันก็ดีเลย์ออกไปจากนั้น
ใช่ครับ
นี่ขนาดเร็วสุดก็คือประมาณสัก
หนึ่งเดือนมันมีขบวนการของมันตามขั้นตอน
กันยา อืม
มันไม่เร็วขนาดนั้น
งั้นก็ไม่ง่าย
ใช่ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยที่อย่างที่คุณฟุกบอกว่าเออมันน่าจะกระทบกับเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนมากนะครับ
โอเค อืม
แล้วก็อาจจะมีdownside กับเรื่องของตัวเศรษฐกิจด้วย
อืม
ปีนี้เราก็ทำไว้ที่ อี เอส ยู ทำไว้ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ผมคิดว่าก็มีความเสี่ยง เพราะว่า สาม มันอาจจะ แต่ว่าความเสี่ยงตรงนี้อาจจะไม่มากนะครับ เพราะว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยตัวที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการส่งออกกับการท่องเที่ยว
อืม
อืมมันอาจจะแต่ว่าผมไปดูคาดการณ์ของ อี เอส ยู เนี่ยเขาทำตัวการใช้จ่ายภาครัฐการลงทุนภาครัฐเนี่ยมันลดลงอยู่แล้วติดลบอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็อาจจะไม่มีผลกระทบกับเรื่อง จี ดี พี มากนักนะครับแต่ว่ายอมรับเลยว่า สองจุดแปด ก็อาจจะสูงไปถ้าเราอยู่ในสถานการณ์การเมืองที่มันอยู่สูญญากาศชั่วคราวครับผม
อืม
ในแง่ของกลยุทธ์เลยแล้วกันนะครับผมคิดว่าอาจจะมีปัจจัยที่อาจจะช่วยให้ตลาดดูดีขึ้นแต่ว่าผมก็ยอมรับว่ามันกร่อยเหมือนกันนะเพราะว่า <laughs> เพราะว่าเราขาด เดี๋ยวคุณฟุกเป็นเป็นนี่ด้วยนี่เป็น
ใช่
เป็นคน เป็นคนไป
เป็นใช่เดี๋ยวคืองาน Thailand Focus เดี๋ยวจะมีสิ้นเดือนนี้
อา
ซึ่งก็จะเป็นงานประจำปีแล้วก็เชิญนักลงทุนต่างชาติเข้ามา ส่วนใหญ่ก็จะคึกคัก
อืม
แล้วก็คนก็มาฟังไอเดีย แล้วก็กลับไปซื้อหุ้นกัน
อืม
แต่งานปีนี้อาจจะแบบแอบกร่อยนิดนึงคือ ก็ตอนแรกคิดว่าทั้งนายกทั้งรัฐมนตรีคลังจะมา
อืม
ตอนนี้นายกไม่ได้มาแน่ๆแล้ว แล้วก็รัฐมนตรีคลังก็คงจะต้องเปลี่ยนคนเหมือนกัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าวันงานเนี่ยจะมีรัฐมนตรีคลังคนใหม่แล้วหรือยัง ซึ่งก็ไม่น่าจะยังใช่
อืม
อืมไม่น่าจะยังใช่
ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะที่คิดว่ามันจะมี positive sentiment จากงานนี้ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าจะมี positive sentiment ขนาดขนาดไหนนะฮะแต่ผมคิดว่าคอนเทนต์ในงานเนี่ยก็ยังน่าสนใจอยู่ เราเชิญผู้รู้ในหลาย ๆ topic มาเล่าให้ฟังนะฮะ ผมก็จะไปจัดหนึ่ง section ในนั้นก็คือเป็นเรื่อง healthcare ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ Tisco เราแบบ push มาตลอดนะฮะ ก็เดี๋ยวคงมีไอเดียในนั้นมาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะฮะ
แต่ก็เป็นไปได้นะว่า
ผมขอพูด
ต่างชาติอาจจะอยากมามากขึ้น อยากมารู้เรื่องว่าเป็นยังไงต่อ
เออก็ก็จะก็จะอีกทีแล้วกัน
แล้วอาจจะเจาะรายตัวมากขึ้น รู้สึกว่าปีนี้เนี่ยมี
ใช่
หนึ่งร้อยสิบแปดบริษัทนะครับ
โฟกัสรายตัว
แล้วก็ผมก็อยากจะโชว์สถิตินิดนึงว่า เอ๊ะ ผลการตอบรับของงาน
อืม
Thailand Focus เนี่ยมันเป็นยังไง งาน Thailand Focus เนี่ยจัดมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะ แต่ว่ามันมีบางปีที่แบบว่าปีเว้นปีตอนช่วงแรกๆ
อืม
แต่ว่าหลังๆเนี่ยจัดปีทุกปีเลยนะครับ ถ้าเราผมไปดูเนี่ยหลังจากที่มีการจัดงานไปแล้วเนี่ยในช่วง สอง สัปดาห์เนี่ยถือว่าให้ผลตอบแทนดีที่สุดก็คือเซ็ตจะขึ้นประมาณสัก
อืม
หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะขึ้นเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เพราะช่วงเวลานั้นเนี่ยพอหลังจากที่การเมืองตอนนี้มันสุญญากาศ
อืม
แล้วถ้ามันเกิดมีความชัดเจนเกิดขึ้นในช่วงเดือนหน้ามันอาจจะล้อกับพอดีกับเรื่องของความเข้าใจของนักลงทุนต่างชาติที่จะเรียกความเชื่อมั่นได้ก็ได้นะครับ ก็ไม่อยากจะให้แบบว่าการลงทุนตรงนี้เสียโอกาสไปนะครับ ก็ผมคิดว่าถ้าจำได้พบนกครั้งก่อนเนี่ยผมแนะนำให้ถือเงินสดบางส่วนใช่ไหมครับ แล้วก็เน้นในเรื่องของ timing มากกว่าที่จะว่าจะซื้อ SET Index ที่เท่าไหร่ แต่จริงๆเมื่อวานเมื่อวานนี้มันลงมาที่ที่เป้าเลยนะ สอง สอง เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งสองแปดศูนย์ พอดีเป๊ะเลย แล้วมันก็เด้งขึ้นเอ่อผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นจังหวะที่หลังจากที่เราถือเงินสดบางส่วนเนี่ยก็กลับมาถือครองหุ้นได้นะครับเอ่อสำหรับหุ้นที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ ก็เป็นหุ้นที่น่าจะทนทานในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อตอนนี้ภาวะตลาดเนี่ยค่อนข้างผันผวน มีทั้งปัจจัยเรื่องของการเมืองในประเทศที่มันสูญญากาศชั่วคราว แล้วก็มีเรื่องของความกังวลความความกังวล recession นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มก็จะคล้ายๆกับของคุณฟุกเลยนะครับ แต่ว่าเอ่อจะเน้นแบบพวก defensive คุณภาพนะครับ อย่างเช่น บี ดี เอ็ม เอส บี เอส ผมขอเจาะหุ้นรายตัวเลยนะครับ แล้วก็มี Advance กับ InTouch ก็เป็นหุ้นปันผล แล้วก็กลุ่ม ไอ ซี ที เนี่ยก็มักจะ outperform ตลาดในช่วงที่มีความผันผวนหรือความไม่แน่นอนนะครับ แล้วก็กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสินค้าอุปโภคบริโภคก็เช่น Neo Sabina นะครับ Sabina ก็ปันผลดีด้วย แล้วก็รวมถึงหุ้นที่มีกระแสเงินสดดี ปันผลดี อย่างเช่น บี เอ็ม ดี เอ็ม ที Edco Major แล้วก็ Max นะครับธีมที่สองเนี่ยก็เป็นธีมที่งบออกมาดี และตลาดมีโอกาสที่จะปรับประมาณการกำไรขึ้นนะครับ ก็เราเท่าที่เราตรวจสอบเนี่ยก็มี เอ ยู มี บี อี เอ็ม มี ไอ ที ซี เอส วี ไอ ที เอฟ จี แล้วก็ ที วี โอ จะสังเกตว่าพึ่งพิงกับ external demand ทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นแบบหุ้นเชิงรับนะครับ แล้วก็ตัวที่สามก็คือผมยังเชื่อว่าตัว ที เอส จี เนี่ยน่าจะเกิด แล้วก็ตัวกองทุนวายุภักษ์ก็น่าจะเกิดด้วย คือ ที เอส จี เนี่ยผ่านไปแล้ว คิดว่าไม่มีปัญหา
อะฮะ
แต่ว่ากองทุนวายุภักษ์ผมก็เชื่อนะว่าเพราะว่ามันไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับงบประมาณเลย มันแค่เป็นนโยบาย ถ้าเกิดกระทรวงการคลังเนี่ยยังเป็นพรรคเพื่อไทย ซึ่งผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ก็น่าจะเดินหน้ากองทุนวายุภักษ์ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหุ้นที่เป็นเป้าหมายกองทุนวายุภักษ์เนี่ยก็เป็นหุ้น Big Cap โดยเฉพาะถ้าเกิดมีการันตีผลตอบแทนขั้นต่ำเนี่ยที่ สาม หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ นี้ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลองจับตากัน เอ่อ ก็น่าจะเป็นหุ้นที่เป็นหุ้นที่กองทุนวายุภักษ์เนี่ยเขาลงทุนอยู่แล้ว แล้วก็จ่ายเงินปันผลดีนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มพลังงานก็เป็นปตท.เด่นสุดนะครับ ถ้ากลุ่มพวกแบงก์เนี่ยก็จะเป็น เอส ซี บี ที ที บี เค ที บี แล้วก็รวมถึงกลุ่มอื่นๆอย่างเช่น ซี พี โอ แล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส ด้วย รวมถึง เอ โอ ที ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือหุ้นที่เข้าร่วมงาน Thailand Focus ปีนี้นะครับ แล้วก็ผมไปดูในแง่ของเชิงสถิตินะครับ ว่าไอ้ตัวนี้มันชอบ outperform กว่าตลาด ก็ได้แก่ตัว ซี เค พี คอม เซเว่น Delta เอส ซี บี เอส เจ ดับเบิลยู ดี แล้วก็ เอส ที เอ ครับผม
พอดีมีคำถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยถามคุณฟุกเลยแล้วกัน อย่างนี้ต่างชาติเขาจะมองยังไง หรือว่าเราเราได้มีคุยอะไรบ้างหรือยัง หรือว่าต่างชาติเขาเหตุเหตุการณ์เนี้ยมันจะทำอะไรกระทบกับนักลงทุนต่างชาติหรือเปล่า
ผมว่าต่างชาติก็น่าจะ negative คือช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะ negative อยู่แล้ว แล้วก็ผมเคยเล่าให้ฟังในรายการแล้วที่ผมไปเจอเขาเมื่อช่วงตอนต้นปีอะฮะ
อือฮึ
เอ่อหลายคนเขาก็ค่อนข้างงงเหมือนกันว่าการเมืองไทยมันดูเงียบผิดปกติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นผมว่าเขาคงไม่ได้เซอร์ไพรส์ขนาดนั้น เขาน่าจะแบบคิดไว้แล้วว่ามันอาจจะแบบมีอะไรแบบเนี้ยโผล่มาตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม
แล้วช่วงที่ผ่านมาเขาก็แทบไม่ได้ซื้อหุ้นใหม่เยอะเลย net sell มาตลอดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมว่ามันคงแบบเราอาจจะดูตกใจมากเพราะเราอยู่ในประเทศแล้วเราคิดเราไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้น
อืม
แต่ผมคิดว่าฝรั่งอาจจะแบบไม่ได้ตกใจขนาดนั้นนะ ก็ไม่น่าจะแบบมีdownside จากตรงนี้จากฝรั่งเยอะ แต่ฝรั่งก็คงจะขายเรื่อยๆ ทั้งแรง short ด้วย แล้วก็ทั้งแรง short against port ทั้งแรงขายจริง ๆ ด้วยอะฮะ
อืมโอเคแล้วอย่างถามนบนิดนึงอย่างเมื่อวานเนี่ยสุดท้ายตลาดมันเด้งกลับขึ้นมาลบน้อยลงเนี่ย
ครับ
มันมันมองได้ไหมว่าเหมือนตลาดก็โอเคละรู้ละว่าเกิดอะไรขึ้นก็แบบด้วย
ครับ
fundamental อะไรต่างๆมันก็ยังยันอยู่ก็เลยมองว่าอาจจะไม่ได้ตกใจขนาดนั้น
ครับ ก็จริงๆข่าวเรื่องของนายกที่จะหลุดเก้า เก้าอี้เนี่ยมันมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมตอนปลายเดือนแล้ว
อืม
แล้วมันก็ตลาดก็ซึมซับมาตลอดนะ แล้วมันก็ underperform กับหุ้นโลกด้วย คือตอนนั้นที่เราศึกษาเนี่ยก็คือเราไปดูว่าเออตอนนั้นเนี่ยช่วงที่เรามีความวุ่นวายทางด้านการเมืองเนี่ยตอนปี สองพันแปด เนี่ยที่นายกสมัครเนี่ยเขาถูกหลุดออกจากเก้าอี้แล้วก็มีการยุบพรรคด้วยเนี่ย
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยหุ้นไทยเนี่ย underperform ประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับที่ที่ที่ปัจจุบันนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย
ตั้งแต่วันที่มีข่าว
ใช่ ตั้งแต่วันที่มีข่าวจนถึงปัจจุบันนะครับ ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะ
อืม
downside เนี่ยมันไม่น่าจะเยอะแล้ว เพราะมันซึมซับมาตลอดทาง สองสาม เดือนที่ผ่านมาแล้ว
อืม
แล้วก็เมื่อวานนี้ที่เห็นมันดีดกลับเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของนักลงทุนก็อยากจะเข้าไปเก็งกำไร bottom fishing นะครับ
อืม
แล้วก็ลองดูว่าแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยหนึ่งถึงสองสัปดาห์จากนี้เนี่ยจะต้องติดตามพัฒนาการทางการเมืองใกล้ชิดเลยว่า
อืม
ใครจะเป็นนายก ถ้าเกิดยังเป็นโครงสร้างเดิม ถ้าเพื่อไทยเป็นผมก็สบายใจว่า นโยบายต่างๆที่เป็นเรือธงของเขาเนี่ย
อืม
น่าจะแค่เป็นแบบว่าล่าช้าแต่ไม่ถึงกับล้มเลิก
อ่า
ครับผมมากกว่าที่จะแบบ หรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนต่อให้นโยบาย Digital Wallet เนี่ยมันมีความเสี่ยงใช่ไหมครับในเรื่องของอาจจะถูกฟ้องร้องเนี่ยผมก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยมันมันก็อาจจะไปปรับแล้วก็ไปใช้กับงบประมาณด้านอื่น
อืม
ที่มันอาจจะมีความไม่สุ่มเสี่ยงมากทำได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะแจกแบบอื่นแทนหรืออะไรแบบนี้อ่า
แบบอื่นแทนแต่ว่าคิดว่าเม็ดเงินก้อนนี้มันเตรียมไว้อยู่แล้วพร้อมที่จะเข้ามาในเศรษฐกิจอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีความล่าช้า
อืม อืม
สมมติปีนี้มันอาจกระทบ ปีหน้ามันก็จะแบบสองเด้ง
อืม
ก็คือมีมีงบประมาณของการเก่าที่จะมีกระสุนที่จะเข้าไปเติมเศรษฐกิจให้มันดีขึ้น
อืม
แล้วฐานอาจจะต่ำด้วยแต่ว่าปีนี้ตอนแรกเราคิดว่ามันจะเป็นขาขึ้น
อ่า
เรื่อยๆใช่ไหม จี ดี พี เติบโตไปเรื่อยๆไปอย่างเงี้ยมันจะโตน้อยลงกว่าเดิม แต่ว่ามันก็จะเซตว่าฐานของ
อืม
จี ดี พี ปีนี้ต่ำปีหน้ามันจะเติบโตได้มากกว่า
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
อืม
ครับผม
เพราะว่าเงินดิจิทัลตอนแรกก็มองอยู่แล้วว่าเป็นปลายปีก็คืออาจจะเป็นธันวาซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีผล
อืม ครับ
ปีนี้ถ้าไปเต็มปีปีหน้าก็น่าจะโอเคในระดับหนึ่งใช่ไหมแล้วงี้ มันจะมีผลกับพวก credit rating ของประเทศไหมอะครับ
ถ้าส่วนตัวผมว่าอาจจะแบบไม่ขนาดนั้นนะฮะ
อืม
จริงๆอาจจะแบบดีด้วยซ้ำในแง่ที่ว่าช่วงหลัง credit rating เขาก็ voice concern ว่าถ้าทำ digital wallet
อืม
แล้วทำให้ public debt to จี ดี พี มันกระโดดไปเป็น หกสิบ ปลายๆอย่างเงี้ยเขาอันนี้เขา
อ่า
concern มากกว่า
อืม
ถ้าสมมติว่าสุดท้ายแล้วเอ่อ digital wallet มันดูเงียบไปหรือแบบว่าทำในสเกลให้มันถูกกฎหมายโดยที่มันไม่ต้องใหญ่มากเนี่ยก็อาจจะดีด้วยซ้ำในแง่ในแง่ที่ว่ามันไม่ทำให้หนี้ของประเทศเนี่ยมัน
อืม อืม
มันกระโดดขึ้นนะฮะ
อืมโอเค
ผมว่าไม่ไม่ไม่น่าจะไปถึงขนาดแบบ credit rating โดน downgrade อะไรเงี้ย
อืมโอเคอย่างนี้สุดท้ายอะแต่ละท่านฝากมุมมองเลยครับว่าอย่างจากนี้ไป
อืม
<laughs> เราควรต้องลงทุนประมาณยังไงขอสรุปคนละสัก นาทีหนึ่งก็ได้
ให้คุณฟุกหรือผมก่อน
อ่ะ
ฟุกก่อนเลย
ผมเอาผมก่อนแล้วกันผมยังคิดว่าเอ่อเซ็ตผมเห็นด้วยพี่นพว่า downside มันไม่น่าจะเยอะมากจากตรงนี้เพราะว่าเราก็น่าจะซึมซับระดับหนึ่งแล้วแล้วผมอาจจะ negative กับเซ็ตในระยะปานกลางมากขึ้นผมคิดว่าเศรษฐกิจไทยมันคงโตยากแล้วมันคงโตได้อย่างเอื่อยๆแต่ว่าในบรรดาบริษัทเนี่ยมันก็มีบริษัทที่เก่งกับบริษัทที่ไม่เก่งเพราะฉะนั้นการลงทุนต่อไปเนี้ยเราควรจะมานั่งคุยกันเรื่องว่าบริษัทไหนเก่งบริษัทไหนทำกำไรได้ดีแล้วก็เอ่อ
อืม
take care ผู้ถือหุ้นจ่ายปันผลเยอะอะไรเงี้ยฮะผมว่าหุ้นพวกนั้นเนี่ยน่าจะยังให้ผลตอบแทนที่ที่ดีอยู่กับกับ นักลงทุนอยู่
อืม
เพราะฉะนั้น ผมว่า SET SET อาจจะไม่ค่อยมีหวังเท่าไหร่แต่ว่าหุ้นหลายตัวหลายๆตัวเนี่ยผมว่ายังมีหวังอยู่แล้วก็ถ้าเกิดมันลงมาพร้อมเซ็ตเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อ
อืม ได้ครับ
ผมก็คิดว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยต้องใช้ Stock Selection ค่อนข้างเยอะนะผมก็เลยไม่ได้ติดกับเรื่องของดัชนีเหมือนกันอย่างที่คุณฟุกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยของถูกค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเราก็คงจะต้องเลือกที่คุณภาพ
อืม อา อืม อืม
คุณภาพของหุ้นก็โดยเฉพาะหุ้น Defensive คุณภาพแล้วก็เงินปันผลเนี่ยผมก็เป็นสามข้อที่น่าจะตอบโจทย์การลงทุนในสภาวะตลาดที่เป็นแบบนี้ครับผม
อืมโอเคซึ่งก็เหมือนนบก็เลือกหุ้นให้แล้วอย่างที่สไลด์หน้าสุดท้ายเมื่อสักครู่
ครับผม
ซึ่งหุ้นหุ้นที่พี่นพเลือกมาผมก็เห็นด้วยเกือบทุกตัวกันนะครับว่าน่าจะโอเคละ
อืม โอเคได้วันนี้ก็คงครบถ้วนประมาณนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับมาร่วมรายการกันนะครับ
ครับขอบคุณ ครับขอบคุณครับ
ครับ